แกรีเนวิลจวกยับ1แข้งสเปอร์เกมโดนเชลซีถล่มยับคาบ้านเสียจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกให้แมนซิตี้สัปดาห์นี้แบบทางการ ความเคลื่อนไหวสเปอร์ที่เปิดบ้านแพ้เชลซียับเยิน1-4เสียตำแหน่งจ่าฝูงให้แมนซิตี้อย่างเป็นทางการหลังมี 26 คะแนนตามหลัง 1 คะแนน ส่วนสิงโตเงินครามเก็บเพิ่มเป็น 15 คะแนนขึ้นมารั้งที่ 10 ของตารางเกมนี้ ไก่เดือยทองต้องเหลือ 9 คนตั้งแต่ 55 นาทีแรกของเกมหลังคริสเตียนโรเมโรถูกใบแดงไล่ออกจากนั้น ต่อด้วยเดสตินีอูโดกีแบ็กซ้ายของทีมที่ถูกใบเหลืองที่ 2 กลายเป็นใบแดงไล่ออกจากสนาม อย่างไรก็ตามแกรีเนวิลตำนานปีศาจแดงออกโรงวิจารณ์อูโดกียับเยินจากการเข้าบอลที่ไม่ฉลาด เขาเข้าบอลได้แย่มาก ทั้งที่รู้ว่ามีใบเหลืองติดตัวมาแล้วจากจังหวะเข้าสกัดหนักใส่ราฮีม จริงๆ จังหวะนั้น เขาโชคดีมากนะผมคิดว่าเขาควรจะต้องโดนใบแดงไล่ออกด้วยซ้ำ เพราะเป็นการสกัดที่แย่เอามากๆสเตอร์ลิงจะขาหักเอาได้ถ้าเขาไม่ดึงเท้าหลบออกมาก่อน